สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ สาวอุดรจอนสิแลน มื้อนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่สิมารีวิวในการเฮ็ดน้ำซอสสปาเอ่อน้ำซอสสเต็กค่ะ สปาเกตตีเพิ่นว่า <laughs> น้ำซอสสเต็กค่ะเฮ็ดจังใด ใส่วัตถุดิบของเมืองไทย สิเป็นจังใดแน่เดี๋ยวพี่นี่สิเล่าสู่ฟังว่าเฮ็ดแบบว่า อ่าเฮาหาวัตถุดิบอยู่ในเมืองไทยนะคะเนาะบ่ต้องเกี่ยวกับของต่างประเทศเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก่อนอื่นก็มีน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำซ้ำเฮาสิอั่น สิเฮ็ดน้ำซอสนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าพี่นี่บ่มีไวน์เด้มื้อนี้อ่าพี่นี่บ่มีไวน์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอาพี่นี่สิสิพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจังใดใส่น้ำซีอิ๊วดำนะคะเนาะซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาเนาะค่ะเนาะเอาใส่เลยเห็นเป็นสีจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เป็นสีจักหน่อยบ่ถึงช้อนชาดอกค่ะ ไม่ถึงช้อนชานะคะเอา แล้วก็ อ่า ผงปรุงรส นิดนึงค่ะ เอฟ ซี ค่ะผงปรุงรสนิดนึงเดี๋ยวพี่เฮามาเบิ่งคักๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งคักๆว่าเฮ็ดจังใดเนาะ ผงปรุงรสประมาณปลาย ปลายอันปลายมีดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ คนอ คนอประมาณนี้เนาะน้ำซอสมันจะมันจะเค็มเกินไป เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราก็ใส่แป้งแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งอเนกประสงค์นี่เราใส่เราเราจะใส่ประมาณซ้อนพูนๆค่ะจังสี่ค่ะ แป้งแป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะเนาะปึ๊บเราก็ใส่ปึ๊บเป็นบ่ค่ะอย่าใส่ตอนร้อนเด้อค่ะมันจะเป็นก้อน ใส่ตอนเย็นเพราะว่าพี่ที่สิเฮ็ดซอส เฮ็ดซอสใส่กับป่า เห็ดค่ะ เห็ดอยู่เมืองไทยเฮานี่ล่ะผู้ใดอยากเฮ็ดซอสอันพริกไทยอ่อนก็เฮ็ดค่ะแต่ว่างวดนี้พี่นี่มี เห็ดอยู่ในอันตู้เย็นพี่นี่ก็อัน ก็เฮ็ดเห็ดค่ะน้ำซอสเห็ดเนาะ แล้วเราก็ อ่า ตีแป้งให้มันละลายค่ะ เอฟ ซี ค่ะตีแป้งให้มันละลายปึ๊บเป็นบ่ค่ะได้แล้วเด้ถ้าเฮามีไวน์เฮาก็เทไวน์ใส่น้ำเนาะพี่นี่บ่มี เอาบัดที่นี่ก็ใส่พริกไทยค่ะ เอฟ ซี ค่ะพี่นี่ก็ใส่พริกไทย ค่ะ พริกไทยอันปลายซ้อนชาค่ะ เรียบร้อยนี่คือน้ำซอส เดี๋ยวพี่นี่สิพาเห็ดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่นี่สิพาเห็ด ล้างเห็ดก่อนนะคะ ล้างเห็ดก่อนแล้วก็ หอมนี่คือ หัวใจสำคัญด้วยค่ะ หอมคือหัวใจสำคัญของการเฮ็ดซอส สเต็กค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่ใส่เนยในกระทะเนาะค่ะเนาะทำน้ำซอส พี่นี่ใส่วัตถุดิบที่หาได้อยู่เมืองไทยเด้ค่ะ พ่ออันพ่ออัน เนยละลายแล้ว เนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็สิใส่ หอมค่ะอันนี้เอาไว้แต่เฮ็ดใส่กับ กับผักเนาะ พี่นี่บ่ใส่เบิดค่ะหัวใหญ่อยู่ แล้วก็ เราก็ผัดหอมให้มันหอมๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ พอหอมแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็เอาเห็ดลงผัด เห็ดลงผัดทันที เห็ด พอเห็ดแบบว่า อ่าสลบสลบจักหน่อยเราก็เอาไวน์เทลงแต่ว่าพี่นี่บ่มีเนาะ เอาไวน์เทลง แล้วก็เราก็เอาเครื่องปรุงที่เราเฮ็ดไว้นั่น เอาลงเลยค่ะ เอาลงเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะถ้ามันเหนียวบ่พอเราใส่แป้งได้อีกเด้อจ้ะ ถ้าแป้งบ่เหนียวพอก็ใส่แป้งได้อีกค่ะ ถ้าไม่พอเหนียวเราใส่อีกได้ ถ้าไม่พอเค็มเราก็ใส่เกลือได้อีกนะคะห้ามใส่เป็นของมันหวานด้วยจ้ะพวกน้ำตาลพวกนี้ยังห้ามใส่เป็นเด็ดขาด พี่นี่ใส่ข้างนอกอีกนิดนึงเพราะว่าอู้พอดีเลยค่ะความข้นของเขา มันบ่มีไวน์ถ้ามีไวน์แห่งสิกลมกล่อมคักฝรั่งมักมีไวน์เนาะค่ะเนาะ จ้ะการหมักเนื้อสเต็กเนาะค่ะเนาะ คิดว่าเป็นอังโทโกดนั่นล่ะนี่ นี่ล่ะค่ะซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเนื้อบ่นุ่มเนาะพี่นี่สิบอก วิธีเฮ็ดเฮ็ดจังใด ถ้าเนื้อบ่นุ่มเนาะค่ะเนาะเฮาเอาเนื้อมาเฮาก็ตำ ตำเลยค่ะแต่ว่าอย่าให้มันเนื้อยุ่ย ตำนิดหน่อย แต่ว่ามันก็มีแนวตีแต่พี่นี่บ่มีเนาะนี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าเนื้อบ่นุ่มค่ะ เฮ็ดสู่เบิ่งแล้วก็เอาน้ำมันโอลีฟใส่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำมันโอลีฟใส่นิดนึงค่ะ แล้วก็ เฮาก็เฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเนาะให้มันได้สองหน้าประมาณนี้ แล้วก็พริกไทยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่ตำเอาได้พริกไทยบ่ได้ว่า บ่ได้เอาพริกไทยที่ที่โปรยๆโรยๆเด้ค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึง บ่หลายค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่มักเค็มเนาะค่ะเนาะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะคือการหมักเนื้อสเต็กค่ะ แล้วเราจะมีใบของอัน อันนี้คือเฮ็ดอยู่ประเทศไทยได้บ่ได้เฮ็ดอยู่ประเทศฝรั่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เนื้อสเต็กค่ะ แล้วก็ ซอสที่เราทำไว้แล้วเนาะเราก็มา อุ่นใหม่เพราะมันเย็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาใส่เนื้อนะคะ แล้วก็เอาผักที่เราต้มไว้แล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ผักที่เราต้มไว้อุ่นนิดนึงนะคะ หัวไชโป๊ที่เราต้มไว้แล้วด้วยจ้า มันฝรั่ง เฟรนช์ฟรายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เฟรนช์ฟรายเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำมัน olive หรือน้ำมันน้ำมันพืชก็ได้แต่พี่นีอยากใส่น้ำมัน olive ค่ะ แล้วก็คลุก คลุกคลุกคลุกแล้วก็เอาไปอบ แล้วก็ไปอบในหม้อไร้น้ำมันนะคะ เอฟ ซี ค่ะแล้วเราก็ใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็อบประมาณ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบองศา แล้วก็ ดูว่ามันจะได้ยี่สิบกว่านาทีนี่แหละค่ะ เราดูว่ามันจะพอหรือยังความ ความเอ่อ ความกรอบของมันฝรั่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวยไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ สเต็กนะคะสเต็กค่ะ
Mais la viande est bonne, ouais.
อือฮึ อร่อยมาก C'est bon.
T'avais gardé l'emballage.
อือฮึ
Je regarde de nouveau ce que c'était.
พี่นี่บ่ได้กินโซ่หลายเด้ค่ะเพราะว่า เพราะว่าพี่นี่เฮ็ดคลิปอัน ประกอบนำเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกก็สิได้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะคลิปละค่ำเนาะ ผักภาษาฝรั่งเศสว่า légumes ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ